สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับใจทอโต้นะครับ วันนี้อยู่กันที่ทอโต้ที่นี่ที่เดิมนะครับสำนักงานใหญ่มีนบุรีกรุงเทพมหานครตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับ วันนี้นะครับผมมีกองทัพนะครับ Toyota Camry นะครับ มีทั้งหมดนี่เลย หก คันนะครับ มีคันหนึ่งเป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับกำลังจะเข้ามาใหม่นะครับ เป็น เครื่อง สองจุดห้า นะครับ Hybrid Premium Sunroof นะครับที่จะเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ รอติดตามไว้ได้เลยนะครับ ตัว Sunroof Hybrid Premium เงียบกริบนะครับ มาสำหรับคันวันนี้นะครับ เรามี กองทัพ Toyota Camry นะครับที่ยังมีอยู่ในทอโต้ตอนนี้นะครับ ทั้งหมด ห้าถึงหก คันเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Extimo คันนี้นะครับ Camry นะครับ Extimo สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ขายในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ ทั้งหมด ห้า คันนี้สีดำสามคันนะครับ สีบรอนซ์เงิน สอง คันนี้นะครับ ปีเดียวกันนะครับ ปี Toyota Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขายในราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ ห้า คันนี้เลือกได้เลยชอบสีไหนนะครับ ภายในนะครับ คันสีดำนะครับ เป็นเบาะส้มสีอิฐนะครับ ภายในสวยหรูหราเลยนะครับ ภายในสวยมากนะครับ เป็นส้มสีอิฐเลยนะครับ ทะเบียนเลขสวยๆแบบนี้นะครับ ให้ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าร้อย นะครับ สี่สิบ สามร้อย นะครับ หนึ่งสาม แล้วก็ เก้าเก้าหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ครับ เลขทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครกำลังมองหานะ Toyota Camry นะครับ รถหรูผู้ผู้บริหารนะครับ เอาไว้ใช้ในบ้านนะครับ ในครอบครัวในที่ทำงานนะครับ คันนี้นะครับ ห้า คันนี้ทั้งหมดนี้นะครับ ขายให้คันละ สองหมื่น บาทนะครับ เหลือ หกแสนสามหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับ เหลือสามเหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คือลดให้ สองหมื่น นะครับ ราคาเต็ม หกห้าเก้า นะครับ เหลือ หกสามเก้า ให้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหา Toyota Camry นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นรถปลดระวางมานะครับ ของหน่วยงานราชการนะครับ เป็นรถปลดปลดระวางมานะครับ ภายใน สวยมากนะครับ นี่ครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เป็นเบาะส้มสีอิฐนะครับ ของหน่วยงานราชการเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ประตูหน้าคอนโซลนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับ เป็นลายไม้นะครับ ออปชั่นครบๆแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์น้อยนะครับ ไม่เกิน สองแสน นะครับ แต่ละคันก็จะมีเลขไมล์ที่ต่างกัน อย่างเช่นคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ทะเบียน ห้าร้อย นะครับ ทะเบียน ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ คันนี้ก็ลดให้ สองหมื่น นะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ ทะเบียน สี่สิบ นะครับ ได้ไปเลยนะ ทะเบียนนี้นะครับ ไม่สับออกนะครับ คันนี้ไมล์ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ เป็นรถหน่วยงานเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานครับปลดระวางมาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ตรวจสอบศูนย์ได้หมดเลยนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ นะครับภายในสวยกิ๊บเลยนะครับ เป็นเบาะส้มสีอิฐนะครับปรับปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในสวยมากนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เช่นเดียวกันนะครับ ผมลดให้ สองหมื่น นะครับ คันละ สองหมื่น คันนี้ทะเบียน สามร้อยสอง กบ สามร้อย นะครับ คันนี้สีดำนะครับ ยังอยู่นะครับ ทะเบียนสวยๆแบบนี้ได้ไปเลยนะครับ ลดให้แล้ว สองหมื่น นะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้เลขไมล์แสนสองพันกิโลนะครับ ได้กระจกแท้เดิมทุกบานเลยนะครับ ที่ผมถ่ายมานี่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ทอโต้เราไม่เอารถชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับ รถหรูผู้บริหารขนาดนี้นะครับ จะเอารถชนหนักเข้ามาได้ยังไงนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ที่ทอโต้นะครับ เป็นรถหน่วยงานราชการนะครับ ที่ปลดระวางมานะครับ Toyota Camry นะครับ คันสีดำสามคันนี้นะครับ ลดให้ สองหมื่น เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เจ้า Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับสองสีบรอนซ์เงิน สองคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนสวยๆเลย หนึ่งสาม นะครับ เก้าเก้าเก้าหนึ่ง นี่ครับ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ลดให้คันละ สองหมื่น เรียบร้อย สำหรับเจ้าคันสีบรอนซ์เงินนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน เองนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับ ภายในนะครับ เป็นสีเบจนะครับ คันนี้ภายในจะเป็นสีเบจนะครับ เปิดเข้ามาภายในนะครับ พวงมาลัยนะครับ ได้แท้เดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นี่ครับ ได้เป็นสีเบจเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นสีเบจคอนโซลลายไม้นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นลายไม้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ ด้านหลังมาเป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับเนี่ยครับเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ห้าคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด หมดเลยนะครับ คันสีดำนะครับ คันสีบรอนซ์เงินนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด หมดเลย เลขไมล์ไม่ถึง สองแสน แน่นอนครับ แต่ละคันก็แล้วแต่ ที่เลขเลขไมล์โชว์เลยนะครับ ไมล์แท้เดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดเลยนะครับ ภายในคันนี้เป็นสีส้มอิฐด้วยนะ คันสีบรอนซ์เงินคันเมื่อกี้ทะเบียน สิบสาม นะครับ เป็นสีเบจนะครับ ภายในคันนี้เป็นสีส้มอิฐนะครับ นี่มืดเลยตึ๊บเลย เปิดเข้ามาภายในนะครับ เป็นสีส้มอิฐนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ทำไมมันมืดจังล่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ หามุมก่อน คันนี้ทะเบียนสวยๆเลย เก้าเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ใครกำลังมองหารถหรูผู้บริหารนะครับ ไว้ใช้ ในที่ทำงานนะครับ ในครอบครัวนะครับ สว่างพอไหมอ่ะ นี่ครับเป็นสีส้มอิฐนะครับภายในนะครับสวยเลยนะครับพวงมาลัยสามก้านแท้เดิมนะครับ แอร์ออโต้เหมือนเดิมนะครับภายในเดิมหมดเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับมาดูรถตัวจริงได้นะครับที่ทออโต้นะครับ หรือจะโทรหาผมแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่นะครับจ่ายทออโต้แอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับตอนนี้ ทั้งหมดที่ผมถ่ายมานี้ยังว่างอยู่นะครับยังไม่มีคนจองนะครับ ใครสนใจนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมาเป็นกองทัพเลยนะครับมีให้เลือกหลายสีนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสีดำนะครับไม่ว่าจะเป็นไฮบริดเราก็มีนะครับไฮบริดเรามีอีกสองคันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเข้ามาใหม่นะครับเป็นปีนะครับสองพันสิบแปดนะครับ นี่ครับ ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่ทออโต้นะครับเรามีมาเป็นกองทัพเลยนะครับใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์ตรวจสอบได้หมดเลยทุกคันนะครับเจ้าเอติโมคันนี้ก็ มาได้ไม่ถึงสามวันนะครับ คนหาเยอะมากนะครับใครสนใจก็กดติดตามไว้ได้เลยจะมีรถคันไหนรถหรูผู้บริหารคันไหนนะครับที่ ท่านกำลังตามหานะครับเผื่ออยู่ที่ทอโต้นะครับติดตามไว้ได้เลยนะครับผมจะลงคลิปให้ดูทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามนะครับที่เป็นรถหรูผู้บริหารนะครับผมก็จะถ่ายลงให้ดูทุกวันนะครับเผื่อท่านถูกใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่นะครับใจทอโต้นะครับนี่เนี่ยป้ายทะเบียนนี้ได้ไปเลยนะไม่มีการสับป้ายทะเบียนออกให้ไปเลยนะครับตรวจสอบศูนย์ได้หมดนะครับมาดูรถตัวจริงได้นะครับที่ทอโต้ทั้งหมดนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ search ใน Google Map ได้เลยนะครับใน จี พี เอส หรือใน Google Map ได้เลยนะครับว่า บริษัททอโต้นะครับก็จะขึ้นแผนที่มาให้เลยนะครับแล้วก็มาหาผมได้เลยนะครับเอ่ยชื่อเซลล์ใจได้เลยนะครับเดี๋ยวแนะนำให้เลยนะครับ ส่วนลดครับ สองหมื่น นะครับสำหรับ Toyota Camry ห้าคันนี้ที่จอดอยู่นะครับลด สองหมื่น นะครับโปรโมชั่นปีใหม่นี้นะครับลดให้ สองหมื่น เหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับใครท่านใดสนใจนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับรีบแอดไลน์หาผมนะครับหรือโทรมาหาผมได้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับป้ายทะเบียนนะครับสีดำนะครับ ใครสนใจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมใจทอโต้นะครับและเจ้ากองทัพ Camry นะครับที่จอดอยู่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ